สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้านะคะ ก็อาชีพของฟ้านะคะ คือการนำอินฟลูเอนเซอร์ค่ะเข้ามารีวิว ก็เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของอินฟลูเคสจมูก ก็คือมันสวยขึ้นทั้งนั้นเลย คงถึงตาเราบ้างแล้วค่ะ ที่จะต้องแก้จมูกแท่งนี้ ก็จมูกก่อนแก้นะคะ ก็คือมันแข็งอ่ะ มันแข็งแบบตรง มันทื่อมันไม่มีความแบบความหวานละมุนอะไรเลย ก็คือเราอ่ะอยากจะให้ตรงเนี้ยมันเป็น slope แล้วก็ดูแบบหวานขึ้นนะเนาะ
Okay.
I'm only here for the party. Trust me, we're just getting started. The sound, the vibe,
ตอนนี้ จมูกก็
I feel so alive.
1 เดือนแล้วค่ะ ทำกับคุณหมอบิวค่ะ เทคนิคที่ทำนะคะก็คือเทคนิค open ซี่โครงตัวเองค่ะ หลังแก้ไปนะคะก็รู้สึก happy มากเลยค่ะ จะหันข้างไหนก็ถ่ายรูปก็มั่นใจขึ้นด้วยค่ะ หลังจากถอดเฝือกไปนะคะ ฟ้าก็ลงไปในโซเชียลลงรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนๆ แล้วก็หลายๆคนนะคะทักมาถามใหญ่เลยว่าเฮ้ยทำที่ไหนอ่ะ ฟ้าก็เลยบอกไปว่าทำที่ The Art Clinic ค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปทำอ่ะไม่รู้สึกกลัวเลย เพราะว่าคลินิกดูสะอาด แล้วคนรอบข้างเราอ่ะคือมาทำหลายอย่างที่ The Art เยอะมาก เราก็เลยแบบรู้สึกมั่นใจและรู้สึกไม่กลัวเลย ก็ตื่นมาก็สวยแล้วมีดังชอบ
The vibe, I feel so alive. You're only here for the party. I might just get what I wanted. The sound, the vibe, I feel so alive.